โอเคครับ มาดูคลิปพิเศษหนังใหม่นะครับ ที่ผมอยากดูมากเลยนะ Dear Evan Hansen ไปดูกันเลยครับ เป็นหนังเพลง
Colton was my original standby on Broadway before we opened Dear Evan Hansen.
เนาะ เป็นหนังที่สร้างมาจากบ Broadway ที่ ดังมากๆของอเมริกานะ
And he was as young as can be.
ฮะ
I felt quite young at that stage, and he was even younger.
ว่าด้วยเรื่องของ
And we were throwing him into a really difficult position where he was not only my standby, but he was covering the characters of Conner and Jared as well.
ผู้ชายคนหนึ่งที่แขนหัก นะฮะ และเขา ก็ ไปเจอ คนคนหนึ่งที่มา เขียน ชื่อบนแขนให้
And I think everybody noticed right away how special he was.
นะฮะแล้วอยู่ดีๆ คนคนนั้นก็ฆ่าตัวตายไปซะงั้น
When I was an understudy for the show, I was supposed to understudy all three boys, Evan, Conner, Jared.
นั่นก็คือคนนี้ครับ คน ที่เล่นเป็น Conner เมอ ร์ฟี่นะฮะ
And I knew all the songs like the back of my hand. It was a great gig, but I was always just like a voyeur.
และในเรื่องเนี่ยเราจะต้องมาดูกัน
And I dreamed of being in the same space with them.
ว่า มิตรภาพระหว่างสองคน นี้คือเรื่องจริงหรือว่าเรื่องที่พระเอกแต่งขึ้นมาเองนะฮะ
So when this finally came back around and I saw his name for Conner, I just had an inkling and, an, and a feeling that that was exactly where this circle was kind of meant to close. And on a selfish level, I was just so thrilled to have someone who I love as a friend.
ผมว่ามัน เป็นแบบ หนังที่เป็น musical เต็มตัวแน่ๆ
I got to know the D N A of the show so much that
แล้วผมว่ามันน่าสนใจ มากๆจริง
to come back to it and all of a sudden now I will be intrinsically a part of the D N A, that's just so priceless to me.
เพลงในหนัง นี่คือเพราะทุกเพลงแน่นอนผมการันตีเลยนะฮะ อันนี้ฟังเพลงมาแล้วบอกเลยว่าสุดยอด แล้วความหมายของหนังก็ดีมากอะ มาพูดถึงคนที่กำลังจะร่วงหล่นนะนะฮะ คนที่รู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่า คนที่รู้สึกว่าตัวเองอยู่ตรงนี้แล้วไม่เหลือใครอะไรเงี้ย แค่มีใครสักคนหนึ่งที่ฉุดเราขึ้นมาจากขุมนรกเนี่ยเราก็รู้สึกว่ามันโอเคแล้วอะไรเงี้ย เออ รู้สึกว่ามันมันก็เพียงพอแล้วที่เราจะอยู่บนโลกนี้ต่อไปอะไรเงี้ย เออ ซึ่งผมรู้สึกว่ามันเป็นหนังที่น่าจะ ชูกำลัง จิตใจของคนในวันนี้ได้ดีมากเลย เพราะว่าวันนี้เราแบบเจอเรื่อง suffer เราเจอเรื่องเศร้า เราเจอเรื่องที่มันหนักหนาในชีวิตกันเยอะ โดยเฉพาะคนที่อยู่ในช่วงวัยรุ่นอย่างพวกเราอะไรเงี้ยนะฮะ <laughs> ผมอาจจะแบบว่าเริ่มเริ่มเหลือวัยรุ่นที่แบบเหลือน้อยลงแล้วใช่ไหมแต่ว่าหลายๆคนที่อยู่ใน Gen Z อะไรเงี้ย ก็เจอความ suffer ในชีวิตเยอะเนาะ เพราะเราเติบโตในสังคมที่แบบมันมีปัญหานู่นนี่นั่นต่างๆมากมาย ฉะนั้นหนังแบบนี้แหละที่ผมคิดว่าน่าจะเป็น ยาชูกำลังพวกเราให้รู้สึกว่าเออเราต้องอยู่บนโลกนี้แล้วก็ใช้ชีวิตต่อไปเราสู้ต่อไป เพราะว่าเออ you will not alone นะครับคือแบบ เราไม่ได้ตัวคนเดียวบนโลกนี้อะไรเงี้ยนะฮะอืมโอเค แล้วเดี๋ยวไปพบกันนะฮะ ถ้าเกิดว่าผมได้ ดูหนังเรื่องนี้ก่อนในเกาหลีเนี่ยเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ฟังนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง ใครที่อยากจะติดตามคลิปต่อๆไปของผมก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ช่อง BIG NAPAT Viral Story หรือช่อง NapatSL นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ